วันนี้ทางทีมงานอบจเลยโดยท่านนายกอาร์ตส่งพวกหนูทีมงานกองการศึกษาและกองยุทธมาชี้แจงในเรื่องของขั้นตอนกระบวนการที่เป็นข้อเท็จจริงที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยกำลังดำเนินการอยู่ให้กับทางท่านผู้นำได้รับทราบแล้วประชาสัมพันธ์แทนพวกหนูกับลูกบ้านชาวบ้านในหมู่บ้านของเราแทนพวกเรา
ตำบลโป่งของดิฉันนะคะ ส่วนมากจะเป็นพื้นที่จะเป็นภูเขา หน้าทำการเกษตรมาก็คือจะประสบกับปัญหาในผลไม้พืชสวนที่ปลูกไว้ ก็ตายค่ะ เลยเลยอยากให้มีโครงการที่ว่าขุดสระแล้วก็บ่อบาดาลเพื่อจะได้ดึงน้ำขึ้นมาใช้ในการเกษตรสำหรับพืชสวนนะคะ แล้วก็ความต้องการของประชาชนส่วนมากก็คือคนในพื้นที่ส่วนมากจะเป็นเกษตรกรทำไร่ทำนา ประสบปัญหาในการเดินทางไปทำไร่ทำนาหรือก็ ขนผลผลิตมาขาย ปัญหาก็คือ ในด้านการถนนนะคะ ก็อยากได้ถนนคอนกรีต เอาไว้ขนพืชผลมาขายแล้วก็เดินทางไปทำการเกษตรนะคะ สองโครงการนี้ก็คือเป็นความต้องการของชาวบ้านมากที่สุด ก็เลยอยากได้อยากได้เป็นแหล่งน้ำไว้ในในการ ทำการเกษตรค่ะ ในฐานะเป็นตัวแทนนะคะ ประชาชนชาวตำบลโป่งก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกและก็ทีมงานนะคะที่ได้หาโครงการดีๆแบบนี้มาไว้ช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านค่ะ
อันนี้จากหมู่ไหนคะคุณแม่ อ๋อหมู่แปดหาอะไรไหม มีน้ำอยู่แล้วค่ะ
เพื่อจะนำความต้องการของท่านผู้นำที่เป็นตัวแทนของทุกหมู่บ้านเอาไปประสานเข้ากับเป็นแผนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดรองรับความต้องการของทุกหมู่บ้านไว้นั่นเองเนาะ
ชื่อจิรพรค่ะ จิรพรเพชรโยเป็นประธานอสมของ
บ้านเขาเอิ้นว่าพ้นไปได้นะ ซอยกันอันใดพ้น
หมู่สามนวน้อยค่ะ
อบจไม่ไม่ว่า
ก็เรื่องถนนหนทางแล้วก็
ติเมตรหนึ่งเมตรละห้าพันบาทแต่
บ่อบาดาล ที่ความต้องการของเราเยอะ
มันมีอย่างนี้นะคะ
ค่ะ จ้ะ
มันแก้ไขปัญหาเราได้ตรงจุดใช่ไหมคะ
มันมีคำถามที่ว่า อบจเลย
ค่ะ
งั้นอยากฝากอะไรถึงท่านนายกธราวุฒิสุวรรณไหมคะ
นะคะเราได้ดำเนินการจัดหาผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้
ค่ะ อยากจะฝากว่าให้
น้ำ เป็นผู้มาดูตา
หามา
ร่วมกับกองช่างกับกองทรัพย์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย
เร็วๆหน่อยค่ะเพราะว่าต้องการ
อบจจะเข้ามาสำรวจพื้นที่ตาม
ค่ะ อยากได้เร็วๆเนาะ
จ้ะ
ความต้องการตามที่ผู้ใหญ่บ้านแจ้งไปก่อน
นอกจากบ่อบาดาลถนน
ค่ะ
แล้วก็อยากให้มาทำไวๆเพราะชาวบ้าน
เมื่อมาสำรวจแล้ว
จ้ะ
มีความต้องการค่ะ
จ้ะ
บอกว่า
ทำสวน
จะเจาะตรงเนี้ย
ค่ะทำสวน
จ้ะ
แก้ไขปัญหาได้ดีเนาะ
แม่บอกเองนะ
จ้ะ
แม่บอกให้เจาะพื้นที่ของแม่
ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอง